ค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวไมค์ตัว Boya นะคะ BYM1 นะคะ คือมะนาวใช้อยู่นะตอนนี้เลยนะคะ ที่ได้ยินกันก็คือมะนาวใช้เสียบกับกล้อง XT 200 เลยนะคะ นี่ค่ะ Boya นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ในราคาหลักร้อยนะคะ เขาก็จะมีกระเป๋ามาให้เราด้วยนะคะ แบบนี้เลย ถือว่าโอเคและคุ้มมากๆเลยนะคะ มะนาวสั่งใน Shopee นะคะ มารีวิวให้ดูกันแล้วนะคะ ถ้ายังไงมะนาวฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้มะนาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวไมค์ตัว Boya นะคะ BYM1 นะคะ คือมะนาวใช้อยู่นะตอนนี้เลยนะคะ ที่ได้ยินกันก็คือมะนาวใช้เสียบกับกล้อง XT 200 เลยนะคะ นี่ค่ะ Boya นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ในราคาหลักร้อยนะคะ เขาก็จะมีกระเป๋ามาให้เราด้วยนะคะ แบบนี้เลย ถือว่าโอเคและคุ้มมากๆเลยนะคะ มะนาวสั่งใน Shopee นะคะ มารีวิวให้ดูกันแล้วนะคะ ถ้ายังไงมะนาวฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้มะนาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ